ชิโร่ เราส่งมอบซูชิแท้ๆ สด อร่อย เพื่อทุกคน ซูชิโร่ซูชิสายพานยอดขายอันดับหนึ่งในญี่ปุ่น
สปิริตของคนไทยไม่จำเป็นต้องพูดออกมา ลวดลายทรงไทยไม่ได้อยู่เพียงบนผนัง แต่มันเคลื่อนไหวบนร่างของผู้กล้า Made in Thailand. Made with spirit.
เมื่อไหร่ประกันจะมาเนี่ย ก็10 นาทีแล้วนะ
รู้ใจอะเขาเคลมเสร็จจะกลับแล้ว
จะให้ไปซ่อมไหน
รู้ใจมีอู่ให้คุณเลือกเยอะกว่าปีที่แล้วอีก
จุดเริ่มต้นของชัยชนะ เริ่มสตาร์ทจาก ในครัว ทุกมือที่ออกจาก Victory Project เพื่อให้นักกีฬาไทย ใส่สุดทุกคำ ไฟสุดทุกเกม
เซ็นทรัลพัฒนา และศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศ เชียร์ทีมไทยที่เซ็นทรัล
ดื่มโปรไวต้า สดชื่น มีโปรไบโอติก จุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เครื่องดื่มโปรไวต้า ได้รับเครื่องหมายฮาลาล สนใจสั่งซื้อได้ทางเว็บไซต์ TPI Polene Line @TPIPL
ทุกคะแนนทุกวินาทีสร้างความแตกต่างระหว่างผู้ตามกับผู้นำความไว้วางใจเท่านั้นที่จะเชื่อมั่นได้ เพื่อเวลาที่สำคัญที่สุดของการแข่งขัน เพื่อชัยชนะ Precious Time Trading ผู้นำเข้าและควบคุมอุปกรณ์จับเวลามาตรฐานระดับโลก และผู้สนับสนุนการจัดการแข่งขันกีฬาระดับชาติของการกีฬาแห่งประเทศไทย เมื่อมีการแข่งขันกีฬา นึกถึง Precious Time Trading
ผลงานของนักกีฬาไทยที่เราถ่ายทอดสดในช่วงบ่ายวันนี้นะครับเทควันโดก็เก็บเพิ่มอีก 3 เหรียญทองนะ
ครับ
จากฝ่ายชายล้วนๆเลยนะครับก็เป็นอันว่าเทควันโดเนี่ยจากเมื่อวานนี้3ทองวันนี้อีก3ทองเป็น6ทองแล้วนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ยังมีลุ้นต่อในวันพรุ่งนี้อีกครับส่วนแบดมินตัน ยังได้ลุ้นในหญิงเดี่ยวนะครับเมซ้ายหรือว่าเมสุพนิดาแล้วก็เมรัชนกเนี่ยผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศทั้งคู่นะครับ ก็ถือว่าแม้ว่า หลายทีมทีมคู่ผสมทีมชายคู่เนี่ยจะพลาดท่าให้กับมาเลเซียไปแต่ก็ยังมีลุ้นเหรียญที่เราตั้งเป้าเอาไว้ครับคือหญิงเดี่ยวครับ
ใช่ครับ ก็ยังเหลือให้ติดตามกันอีกเยอะทีเดียวนะครับ แล้วก็สำหรับการถ่ายทอดสดมหกรรมกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 33 นี้นะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับ การกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ กรมประชาสัมพันธ์ และผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชนทุกท่านนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณอายิโนโมโตะนะครับ ซึ่งเป็นผู้สนับสนุนโภชนาการนักกีฬาไทยให้ใส่สุดทุกคำไฟท์สุดทุกเกมในศึก